I love math.
สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนครับ วันนี้นะครับรายการ I Love Math by ครูโจเป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด นะครับ วันนี้ครับคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณครูจะไปทบทวนเมื่อ อี พี ที่แล้วคุณครูสอนนะครับเกี่ยวกับการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนใช่ไหมครับ วันนี้ก็แค่สลับที่กันนั่นเอง จากจำนวนนับไปอยู่ข้างหน้าก็ย้ายไปอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันก่อนแล้วกันนะ อ่ะก่อนอื่นนักเรียนลองดูนี่ก่อนนะครับ อันนี้เป็นของคาบที่แล้วเนาะ ก็คือคุณครูจะ นำจำนวนนับนะครับ หารด้วยกับเศษส่วนนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการก็คือเปลี่ยนจำนวนนับให้กลายเป็นเศษส่วนก่อน ก็สิบก็คือเศษสิบส่วนหนึ่งเนาะ เปลี่ยนสิบเฉยๆให้กลายเป็นสิบส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือทุกเลขจะมีเลขหนึ่งซ่อนอยู่ด้านล่างนะ เป็นตัวส่วนนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณใช่ไหมครับ แล้วก็เศษส่วนด้านหลังเมื่อเราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณแล้ว เราจะต้องกลับเศษเป็นส่วนนั่นเอง จากสองเศษสองส่วนแปดก็จะกลายเป็นเศษแปดส่วนสองนะครับ เราเปลี่ยนร่างเรียบร้อยแล้วจากสิบครูเปลี่ยนเป็นเศษสิบส่วนหนึ่ง จากหารครูเปลี่ยนเป็นคูณ แล้วก็จากเศษสองส่วนแปดครูเปลี่ยนเป็นเศษแปดส่วนสอง เปลี่ยนหมดแล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็มาตัดทอนนะครับ สองตัดแปดนะครับ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปดนะครับ ตอนนี้จะเหลือนะครับสิบคูณสี่ นะครับ ส่วนด้านล่างตัวส่วนจะเหลือหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ สิบคูณสี่ก็ได้เท่ากับสี่สิบ สี่สิบส่วนหนึ่งใช่ไหมข้างล่างหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งแล้วตัวส่วน สี่สิบส่วนหนึ่งเลขอะไรก็ตามที่ส่วนด้วยหนึ่งตอบด้านบนอย่างเดียว ตัวเศษด้านบนอย่างเดียวก็คือสี่สิบนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกตอบสี่สิบนะ ไปดูอีกข้อหนึ่งนะครับอ่าเลขหก จำนวนนับใช่ไหมครับ เลขหกเป็นจำนวนนับ คุณครูจะเปลี่ยนให้เลขหกกลายเป็นเศษหกส่วนหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ เมื่อไหร่ที่เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้ว เศษส่วนด้านหลังสุดจะกลายเป็นส่วนกลับก็คือจะกลายเป็นเศษเจ็ดส่วนสี่แทน จากสี่ส่วนเจ็ดก็เป็นเศษเจ็ดส่วนสี่นะครับ เสร็จแล้วก็มาตัดทอนนะครับ พอเราเปลี่ยนร่างเสร็จแล้วก็มาตัดทอนเนาะ ใช้แม่สองนะครับ สอง สอง สี่ สอง สาม หก สองตัดสี่ได้สองแล้วก็สองตัดหกข้างบนได้สามนะครับโจทย์ของเราก็จะเปลี่ยนไปกลายเป็นสามคูณเจ็ด ตัวส่วนด้านล่างเหลือหนึ่งคูณสองใช่ไหมครับ อ่า สามคูณเจ็ดได้เศษยี่สิบเอ็ดข้างล่างหนึ่งคูณสองก็ได้สอง เป็นเศษเกินถ้าเป็นเศษเกินเมื่อไหร่ให้เราเปลี่ยนเป็นจำนวนนับนะครับผมอ่าสองอะไรได้ใกล้เคียงกับยี่สิบก็คือสองคูณสิบนะครับสองคูณสิบแล้วก็เขียนเลขสิบลงไป สองคูณสิบได้ยี่สิบก็เหลือเศษหนึ่งนะครับเหลือเศษหนึ่ง ส่วนสองนั่นเองนะครับข้อนี้ตอบสิบเศษหนึ่งส่วนสองเนาะ อ่าหลักการง่ายๆก็คือให้เราเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นคูณ และตัวที่อยู่ข้างหลังตัวหารน่ะที่เป็น เอ่อข้างหลังเครื่องหมายหารน่ะให้เรากลับเศษเป็นส่วนนั่นเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจำนวนนับให้กลายเป็นจำนวนนับส่วนด้วยเลขหนึ่งด้วยนะครับผมเทคนิคของเราก็มีแค่นี้นะ อ่ามาถึงเรื่องของวันนี้กันบ้างนะครับจากคุณครูทบทวนอันเก่า อี พี ที่แล้วคือจำนวนนับอยู่ข้างหน้าเศษส่วนอยู่ข้างหลังนะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ อ่าเศษส่วนอยู่ข้างหน้าแทนแล้วก็จำนวนนับไปอยู่ข้างหลังแล้วนะครับวิธีการเหมือนเดิมเลยนะครับเปลี่ยนร่างของทุกตัวก่อนซึ่งข้างหน้าเป็นเศษส่วนอยู่แล้วเราก็ดึงลงมาได้เลยนะครับเป็นเศษสิบสองส่วนยี่สิบห้านะครับ อ่า เปลี่ยนหารเป็นคูณอ่าก่อนจะเปลี่ยนหารเป็นคูณเราต้องรู้ก่อนว่าสิบอ่ะเลขสิบเฉยๆมันคือเศษสิบส่วนอะไรลูก เศษสิบส่วนหนึ่งเนาะอ่าเราทดไว้ตรงนี้นะเลขสิบเฉยๆมันคือเศษสิบส่วนหนึ่งนะครับเราเปลี่ยนหารเป็นคูณปุ๊บจากเศษสิบส่วนหนึ่งให้เรากลายเป็นเปลี่ยนเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบนะครับก็คือเอาส่วนกลับมานั่นแหละเนาะ อ่าแล้วก็มาตัดทอนนะครับอันไหนตัดได้บ้างนะครับใช้แม่สองตัดได้นะสองตัดสิบสองได้หก สองตัดสิบได้เท่าไหร่สองตัดสิบได้ห้านะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วด้านบนจะเหลืออะไรบ้างด้านบนจะเหลือหกคูณหนึ่งนะครับตัวเศษด้านบนด้านล่างจะเหลือยี่สิบห้าคูณห้า อ่า ซึ่งหกคูณหนึ่งด้านบนก็ได้หกนะ ยี่สิบห้าคูณห้าได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็นเศษส่วนแท้แล้วก็ตอบแค่นี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ตอบ เศษหกส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้านั่นเองนะครับ อ่าไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับวันนี้คุณครูจะมีตัวอย่างให้หกข้อนะแล้วก็จะสั่งการบ้านด้วยนะครับ อ่าข้อสองบ้างนะจงแสดงวิธีทำนะครับเลขห้าเฉยๆนะครับให้เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือเศษห้าส่วนหนึ่งเนาะเศษห้าส่วนหนึ่งอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับวิธีทำเมื่อกี้ลืมเขียนวิธีทำเนาะข้อที่แล้วไม่เป็นไรนะอ่ะ เศษแปดส่วนสิบห้าใช่ไหมดึงลงมาได้เลยนะครับเศษแปดส่วนสิบห้านะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้เป็นเครื่องหมายคูณนะครับ จากห้าหรือว่าเศษห้าส่วนหนึ่งตรงนี้เราจะต้องกลับเศษให้กลายเป็นส่วนจากกลับส่วนเป็นเศษกับเศษเป็นส่วนเนาะหนึ่งจะไปอยู่ข้างบนห้าไปอยู่ข้างล่างแทนแล้วอ่ะ เมื่อเราเปลี่ยนร่างเสร็จแล้วเราก็ตัดทอนนะครับซึ่งข้อนี้ตัดไม่ได้เลย ไม่มีแม่ไหนตัดได้เลยเนาะอ่ะถ้าไม่มีแม่ไหนตัดได้เลยเราก็คูณเข้าไปเลยครับ เอาบนคูณบนนะครับเอาแปดคูณหนึ่งเอาล่างคูณล่างก็คือเอาสิบห้าคูณห้านะครับ บนคูณบนได้เท่าไหร่ลูกเศษเศษคูณกันด้านบนแปดคูณหนึ่งก็ได้แปดนั่นเองนะครับส่วนสิบห้าคูณห้าได้เท่าไหร่เรามาทดนะครับเอาสิบห้าคูณห้าดู ห้า ห้า ยี่สิบห้าใส่ห้าทดสองนะครับห้า หนึ่ง ห้า หก เจ็ด ทดสองเป็นเจ็ดนั่นเองนะครับได้เศษแปดส่วนเจ็ดสิบห้าอันนี้เป็นเศษส่วนแท้เรียบร้อยแล้วนะครับและก็ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอบแค่นี้พอเศษแปดส่วนเจ็ดสิบห้านั่นเองนะครับ ใครไม่ทันก็กรอคลิปย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับ อ่าไปดูข้อที่สามกันเลย อ่า วิธีทำนะครับวิธีทำ วิธีทำนะครับ อ่ะ แปดเราขออนุญาตเปลี่ยนร่างเป็นเศษแปดส่วนหนึ่งนะครับแปดก็คือแปดส่วนหนึ่งใช่ไหมครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับตัวแรกนะครับเป็นเศษส่วนนะครับเขียนไปเลยเศษแปดส่วนสิบเอ็ดนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้กลายเป็นเครื่องหมายคูณนะครับและตัวข้างหลังเครื่องหมายหารมันคือเศษแปดส่วนหนึ่งใช่ไหมให้เรากลับเป็นเศษหนึ่งส่วนแปดนั่นเองนะครับ อ่าซึ่งเราเห็นเลขแปดเหมือนกันข้างบนข้างล่างเราตัดเลยลูกใช้แม่แปดตัดได้หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปดนะครับเสร็จแล้วจะเหลือข้างบนเหลืออะไรเหลือหนึ่งคูณหนึ่งข้างบนนะตัวเศษ ตัวข้างล่างตัวส่วนเหลือสิบเอ็ดคูณหนึ่งใช่ไหมอ่า ซึ่งเราจะตอบได้เลยเนาะ อ่าหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งข้างล่างสิบเอ็ดคูณหนึ่งก็ได้สิบเอ็ดตอบเศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ดอันนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องตัดแล้วนะครับ อ่าไปดูข้อต่อไปนะครับข้อที่สี่นะครับ อ่าเหมือนเดิมเลยเราเปลี่ยนห้าเฉยๆตรงนี้เป็นเศษห้าส่วนหนึ่งก่อน เสร็จแล้ววิธีทำนะครับ เศษสี่ส่วนสามดึงลงมาเลยเศษสี่ส่วนสามนะครับ เครื่องหมายหารให้เปลี่ยนเป็นคูณเนาะ ส่วนห้ามันคือเปลี่ยนร่างเป็นห้าส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมแล้วก็กลับเป็นส่วนกลับก็คือเศษหนึ่งส่วนห้านะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็ตัดทอนซึ่งข้อนี้ตัดได้ไหมเอ่ย ข้อนี้ตัดอะไรไม่ได้เลยเนาะแล้วก็เอาบนคูณบนเอาล่างคูณล่างได้เลยก็จะได้เท่าไหร่ลูกเอาสี่คูณหนึ่ง นะครับข้างล่างก็ได้เอาสามคูณห้านะครับ ตัวเศษด้านบนนะครับตอบเท่าไหร่ลูกสี่คูณหนึ่งก็ได้สี่นะครับด้านล่างสามคูณห้าก็ได้สิบห้านะครับข้อนี้ตอบเศษสี่ส่วนสิบห้าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วไม่ต้องตัดทอนเพิ่มนะ อ่ะโอเคต่อไปนะครับข้อที่ห้านะครับ อ่ะเหมือนเดิมเลยนะครับเศษสิบสองให้เราเปลี่ยนเป็นเศษสิบสองส่วนหนึ่งนะครับ อ่ะแล้วก็มาวิธีทำนะ เศษสามส่วนสี่ดึงลงมานะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารให้กลายเป็นคูณนะครับ แล้วก็ข้างหลังเครื่องหมายหารมันคือสิบสองส่วนหนึ่งให้เรากลับเป็นส่วนกลับกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบสองนะครับ แล้วก็มาตัดทอนกันนะครับซึ่งข้อนี้ตัดได้นะใช้แม่สามตัด ด้านบนนะครับสาม หนึ่ง สาม สามอะไรได้สิบสอง สาม สี่ สิบสองนะครับ ตัดหมดแล้วนะครับตัดไม่ได้แล้วก็เอาบนคูณบนเอาล่างคูณล่างเนาะข้างบนจะเหลือเลขหนึ่งคูณกันนะครับข้างล่างจะเหลือสี่คูณสี่นะครับ ตอบได้เลยเนาะหนึ่งคูณหนึ่งด้านบนตัวเศษได้หนึ่งนะครับสี่คูณสี่ตัวส่วนนะครับสี่คูณสี่ก็ได้สิบหกข้อนี้เลยเลยตอบเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบหกนะครับตัดทอนไม่ได้แล้วนะครับเศษหนึ่งส่วนสิบหกต่ำที่สุดแล้วเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้ว นะครับผมอ่ะไปดูข้อสุดท้ายกันเลยนะครับข้อที่หกนะ เช่นเดิมนะครับเปลี่ยนเลขเก้าให้กลายเป็นเศษเก้าส่วนหนึ่งก่อนนะครับ อ่ะแล้วก็มาเริ่มวิธีทำได้เลย เขียนมาก่อนเศษสิบแปดส่วนสี่สิบสองเนี่ย เปลี่ยนหารเป็นคูณเนาะข้างหลังเครื่องหมายหารคือเศษเก้าส่วนหนึ่งให้เรากลับครับ เป็นเศษหนึ่งส่วนเก้านะครับ ตัดทอนได้ไหม ตัดทอนได้นะครับใช้แม่เก้าครับเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็ไปตัดข้างบนบ้างเก้าสองสิบแปดนะครับยังตัดได้อีกนะ อ่าขออนุญาตเขียนโจทย์ใหม่ก่อนข้างบนตอนนี้จะเหลือสองคูณหนึ่งเนาะ แล้วก็ข้างล่างจะเหลือสี่สิบสองคูณหนึ่งนะครับ ซึ่งสี่สิบสองกับสองเป็นเลขคู่เราจะใช้แม่สองตัดได้อีกนะ สอง หนึ่ง สอง สองอะไรได้สี่สิบสอง สองคูณยี่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับโจทย์เราจะเปลี่ยนไปกลายเป็นด้านบนตัวเศษจะเหลือหนึ่งคูณหนึ่งข้างล่างจะเหลือยี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งนะครับ ตอบได้เลยนะครับข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ข้างบนหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับข้างล่างยี่สิบเอ็ดคูณหนึ่งก็ได้ยี่สิบเอ็ด ตอบเศษหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ขอสรุปอีกนิดนึงเนาะ เลขนะครับจำนวนนับธรรมดานะครับให้เราขั้นต้นเลยขั้นเริ่มแรกเลยนะครับเราจะเปลี่ยนจำนวนนับธรรมดาให้กลายเป็นเศษส่วนก่อนเก้าเฉยๆมันก็คือเศษเก้าส่วนหนึ่งนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารให้กลายเป็นเครื่องหมายคูณก่อนเนาะเสร็จแล้วก็ข้างหลังเครื่องหมายหารมันคือเศษเก้าส่วนหนึ่งเราก็จะกลับเป็นส่วนกลับเนาะกลายเป็นเศษหนึ่งส่วนเก้าแล้วก็ตัดทอนคูณไปคูณมาก็เสร็จเรียบร้อยโอเคไหมครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่วันต่อไป อี พี ต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ